Rank Hyper Roll กับ TFT ต่างกันไหมต่างกันครับ Hyper Roll จะเป็นแต้มตัวเลขขึ้นไปเรื่อยๆครับจะไม่มีแบบ Silver Gold อะไรพวกนั้นไม่มีครับ
NaKaMa.
บรรเทาบรรเทา ฮ่าฮ่าบรรเทาสานี่โล่ไงยื้อยื้อบรรเทานักยื้อนักยื้อนักยื้อ ซูเปอร์ไซย่า นี่เนี่ย น้ำตาเงาอุ้ยบรรเทาบรรเทาบรรเทา อะไร ผมว่าเฮ้ยผมเห็นจุดแตกต่างระหว่างมังกรกับมั่งคั่งแล้วนะมั่งคั่งแม่งสะใจกว่า get feel ไหมมั่งคั่งมันแบบ สมมติเราแพ้เยอะๆแล้วเราได้ stack ชนะแบบมันรู้สึกดีใจแบบเฮ้ยปลดล็อกแล้วเว้ยอะไรเงี้ยแล้วพอมั่งคั่งครบ5เมื่อไหร่แล้วพอชนะแล้วโลนะ คือความมันแม่งแบบแม่งมันอะแม่งแบบที่แม่งชนะของแม่งไหลมารัวๆอะไรเงี้ยแต่มังกรแม่งต้องมานั่งมองไข่ดิ๊ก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 อะไรก็ไม่รู้อุ้ยบรรเทาผมเยอะจุงวะเนี่ยบรรเทาผม5แล้วนะ เดี๋ยวเอา add value ก่อนครับใครต้องการ Very Dark Blue Buff วะ ผมไม่ชอบเทของให้ซินด้าเลยแม่งชอบโยนหนีวารัสไม่ใช่สิในบรรเทาอ่ะถ้าจะเทของอ่ะเทซินด้าดีกว่าวารัสซินด้า damage ดีกว่าวารัสมันก็ดีแหละแต่พอเราใส่ซินด้าเข้าไปอ่ะแม่งโยนมาไหนก็ไม่รู้
Subscribe
โยนแบบโยนมั่วซั่ว เฮ้ย อะไรขนาดนั้นน่ะ อะไรขนาดนั้นน่ะบรรเทาอ่ะอะไรขนาดนั้นน่ะไม่ได้ทำอะไรเลยนะไม่ได้สุ่มไม่ได้อะไรเลยนะคือต้องเล่นใช่ไหมเอามา บรรเทาคลายกดลดแน่นเฟ้อกันดีกว่าครับตอนนี้ บรรเทาชื่อไม่เท่ ผมเคยเจอคนเล่นบรรเทา6นะเราก็หาลีโอ3กับซินด้า3ครับแบกได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมพี่ไอ้พูดสองรอบวะ
อ้าวมุกกู
อ๋อ
ผมให้ซินด้าแบกเดียวไป
เอ้ยบรรเทาผมเล่นมาแล้วที่ผมเล่นแต่เวลคอร์ดแบกแม่งไม่มีคนเล่นเลย
ไปเลยบรรเทา
คอมใหม่ซิกแบก
ช่องอะไรลง
ใช่ในเทียแท็กติก
อ๋ออะไรก็กูก็ลงมาแล้วควายซิกแบก
อ้าวเหรอ
อ้าวไปดูมึงไปดูบอกเลยกูเนี่ย
แสดงว่ามัน
มาก่อนการ
ลงตามพี่อะดิ
กูเนี่ยมาก่อนการเข้าใจปะ
โอ้โหไหวไหมเนี่ยทีเอฟแท็กติก
<laughs> กูเนี่ยมาก่อนการในเว้น
เล่นเดี๋ยวถนัดเลยด้วยสโลโลแบบนี้
<laughs>
ของโปรดเลย
อันนี้ได้กากุยเฮ้ยผมรู้แล้ว สั้นไฟเคฟบุเป็นไงแล้ว
ทำไมวอลวิกมันขี้โกงอย่างวะพี่
ไหนมันกัดยังไงนะเมื่อกี้
เงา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 
นี่มันเจ้านรกนี่หว่าทุ่มใส่มัน
ผมว่าผมไม่เล่นได้แน่เลยเจ้านรก
คนเล่นเยอะอยู่เด้อ ผมจะหาเอท็อก3ครับลีโอ3แล้วก็ซินด้า3ครับบรรเทาตัวอื่นๆช่างแม่งหาหมัดครับจูกาเลโด
แม่งเหลืออะไรให้กูเล่นไหมเนี่ยโอ้พี่ลงคลิปว่าผมเล่นไม่ได้แล้วเนี่ย
เฮ้ย <laughs> ทำไมครับ
โดนแย่งหมดเลย
<laughs> ตัวความผมน่ารักดีว่ะยืนเกาะกลุ่มกัน5คน ผมอยากใส่ไอ้นี่ให้ซินด้าว่ะจูเกาเงาอ่ะ เว้นเราจะเรียกคำสาปหรือเรียกเงา
เงา
อ่ะเมื่อกี้มึงก็พูดคำสาปเลยเฮียแต่ Official เรียกเงามันก็
อะไร
Shadow อะ Shadow มันก็เงานั่นแหละ
งั้นแหละ
เพราะถ้าใส่จูเกาเงาอ่ะมันมีฮิวจากเฮกเทคกันเบลดมันก็จะผมซึมมากๆเฮ้ย recurve มาทำไมสองอันนะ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 นี้ เร็วมาเราขาดเร็วกับเร็วกับเวลครับ อุ้ยซินด้าจะ3แล้ว ให้ผมรู้แหละ ตีเร็วแม่งเลยมาดิ <laughs> เปลี่ยนจากสายแรงเป็นสายซีซีครับเนี่ยสายซีซี โอ้ยกูตาย <laughs> ยิงหน้ารอจริงผมควรรอนะผมโยนเนี่ยไอ้บ้าดู ไม่งั้นได้แล้วเนี่ยอย่างน้อยก็ได้โมเรโลแล้ววะ เฮ้ยนี่อันนี้ของดีของเดนี่ของเดของเด ไอวนได้ร่างทรงครับรู้จักว่าเวนร่างทรง
จากที่
เป็นยังไง
เพจปื้ม
คืออะไรเขาไม่เล่นกันแล้วแบบนึกเลยไม่ออกก็ชื่อปื้มครับอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
<laughs> นี่ชาวแชทมาแล้วตัวสั่นครับร่างทรงนี่เมื่อวานกูเล่นร่างทรง4โอ้หนาวเลยได้ที่7ไอ้สัตว์ร่างทรง4
เฮ้ยสุดว่ะ
สุดดิสัตว์สุดกว่านี้ก็ที่8
เพราะว่าใช้ได้นะกับการร่างทรงสี
มันต้องบรรเทา6เราถึงเก่งอ่ะ นี่ซินด้า3แล้ว ลีโอค่ะลีโอ3เดี๋ยวผมจะหาถ้วยนะ Chalice of Power เอาไปอัดซินด้าเยอะๆผมไม่น่าใส่ซินด้ากุนซูเลยเชี่ยขยะเกินคือ mana มันน้อยอะ mana มันแค่90เอง ทุ่มไม่แรงเลยอะ อุ้ยอยากตาย ทุ่มอีก ทุ่มอีก โดนซันไฟเผาอะเร็ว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 ต้องทุ่มเร็วกว่านี้ ไม่น่าใส่กุนซูเลยอย่างนี้อย่าหาทำนะทุกคนใส่แบบลาบาดอนโอลิโล จูเกาอะไรเงี้ยแรงกว่าเยอะสรุปทุ่มเร็วไหมทุ่มเร็วแก เร็วอยู่กดทุกคอมเร็วมันขี้โกงผมต้องเร็วหน้า3ดาวให้ได้วะไม่อยากเวล7เลยเวล7แล้วมันหาไม่ค่อยเจอแล้วครับตัวหนึ่งบาท หูยนี่ทุ่มไปเมื่อกี้ดู เนี่ยถ้าเกิดเป็นของ AP อะตายห่าไปแนวหลังเมื่อกี้ บักโอ้ไม่โดนแอดเลย โยนแม่นๆหน่อย W อะ โยนไป โยน
โอเค
วารัสยิงใส่เพื่อนมันได้แล้ววะผมทำให้เพื่อนได้โบนัสพลังเวท40หน่วยเอ้ยเอทอกอีกหนึ่งเอทอกอีกหนึ่งไปบรรเทาสุดสายนี่ อีก1ทุ่ม ก็จะเป็น
สองทุ่ม
2 ทุ่มอ้าวแย่งกูแล้ว มุกเดียวกันด้วย ช่วยเพื่อนบรรเทา
ซ้ำๆกันไปบ้าง
อะไรนะ
ซ้ำๆไปบ้างจะเป็นไรไป
โอเคตายไป2คนแล้วอะ เอทอก3ลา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 วาลัส ดิวหน้าผมไม่เจอแล้วอ่ะช่างมันแล้วกันนะไอเทมครบยังอ๋อยังไม่ถึงเอาถึงไก่เลยนะเดี๋ยวตีกระจายให้ใครวะนี่ไงเร็วเร็วนี้ รักตีเร็ว เจอคนทีโม่แก ไม่เคยชนะแม่งเลย ทุ่มเขาให้ผมทุ่มไม่เข้าเลย ชนะอย่างไงนะ เฮ้ยแจ็คตาย ทุ่ม เฮ้ยชนะ เมก 9,000 ไม่แปดเอาแจ็คลงครับ ไอเวิร์นไม่ต้องเล่นละมั้ง ไอเวิร์นเก็บไว้เผื่อเจอวอลลีแบร์ก็เอาไอเวิร์นลงกับวอลลีแบร์ได้ร่างทรงด้วยตัวสั่นๆกันไปเลย แต่ top four แล้วมี2ในโกเฮลไม่ใส่หรอ เวลคอร์ดป่ะ ไม่ขอแทนใครอ่ะมันเทาครบแล้วอ่ะขายซินด้า3ดาวป่ะแล้วเวลคอร์ดลงแทนแวลูบอลเป็นนี่ผมลอยเคล็ดไอพวกเจ้านรก ลอยไปเคล็ดอะ ทุ่มไป เฮ้ยเดินไปไหนอะซินด้า ซินด้าต้องยืนตรงกลางผมว่า ทุ่มเขต ทุ่มอีก โอ้โดนเฮกตื่นมาทุ่มทันไหมเนี่ยถ้าทุ่มทันเราจะได้เลือดจากเฮกแทกันเบสนี่ยื้อ ยื้อ ทุ่มอีก ยื้อ ทุ่มอีก โอ้ย ชนะว่ะน้องๆ เจ้านรกเหรอเจ้านรกเหรอ บับเบิ้ลเวสครับ ให้เร็วหน้าคนเล่นเจ้านรกยังเวล8อ่ะกูยังเลเวล7อยู่เลย <laughs> ให้8หน่อยก็ได้ เอาแจ็คลงครับ ได้เกราะเล็กเนี่ย mythic ไม่ได้เล่นเลยนะอันนี้พลยิงใช่ป่ะพลยิงก็เป็นพลังก็เป็นต้องเกาะเยอะเจ้านรกก็ต้องเกาะเยอะปะทะก็ต้องเกาะเยอะครับเพราะฉะนั้น mythic ไม่เล่น เอาออกต้องเล่นเกาะเหล็กนี่แหละ พอโฟยัง ยังอีกเหรอไอ้เลือดเหลือ2นี่ยังอีกเหรอยังไม่ตายอีกเหรอ
ใกล้ละ
ไอ้เลือดเหลือ2เหรอ
ผมเนี่ย
ถ้างั้นไอเวิร์นไม่ต้องเล่นปะแต่ลงเวล9ได้แต่กูจะ
ต้องไอเวิร์นขี้โกง
ทำไมครับ
มันเสกลูกกระจอกออกมา
<laughs> ใช่เดซี่อะ
ไซออนกับเดซี่ใครโหดแล้วกันวะ
ไซออนสิวะไซออนเมเทมไปสัตว์เอาเจอคุณทิโมกแล้วลอยแจ็คปะเนี่ย <laughs> โดนลอยแจ็คโดนลอยแจ็ค เป็นข้อดีหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ยเคนเนนผมเกลียดเคนเนน ทุ่มแจ็คออกไป ไปเล่นตรงนู้น ไปเล่นตรงนู้น อุ้ยผมจะแพ้ ว้าเราต้องลอยเวโก้อะแนวหลังเราผมโดนยึดล่างหมดเลย เฮ้ย3คนละ3คนสุดท้ายแล้วน่าจะเลเวล9มาได้ครับ
ย้ายผมแพ้แล้วมะ
พี่ยังไม่แพ้ดิ
สัตว์ผมไม่เจอคาม่าเวล8หรือไม่เจอคาม่าสักตัวต่อยจอไม่
<laughs> ไอเวิร์น2ทำอะไรได้วะไอเวิร์นไม่ได้เล่นนะจริงผมอยากเล่นไอเวิร์นกับวอลลีแบร์ซื้อแล้วกัน เพราะถ้ามีวอลลีแบร์ก็เอาวอลลีแบร์ลง เดี๋ยวเราไปขอ2ดาวก่อนเอาวารัสออก
ทำไมอ่ะ โหกูเจอเคียว
เนี่ยผมสู้ตีเนี้ยได้เจ้านรกอะ
ไม่เห็นจะมีคนมีคาม่าสักตัวไอ้สัส
อ้าวคุณทิโมสู้เจ้านรกไม่ได้เหรอกากบาทไปแล้วไม่รู้แพ้ใครใช่เขาแพ้เจ้านรก เฮ้ยรักจะ3แล้วครับ ไม่เล่นในเวิร์นก็ได้อะ ไอเวิร์นมาอีก2ตัว คือเวิร์นคือไม่มีใครเล่นเลยใช่ไหมกูเจอแล้วเจออีกเจอแล้วเจออีก พี่ตบให้ผมหน่อยเฮ้ยผมชนะตีนั้นน่ะคุณเลิกเอาเวโก้ผมมาดูดดิ มึงขโมยลักกูไปแล้วฉีด ฉีด ให้ผมสู้ทีโม่ไม่ได้วะตอนนี้แม่งเป็นค้อนกรรไกรกระแดกเอ้ยค้อนกรรไกรกระดาษกระแดกเคียอะไรวะ
แตก
ยังไม่แตก
อัวแตก
ยังเฮ้ย
คาม่า
ชนะเฉยวะ วันมอลักครับ ผมเก็บตังค์อัพ9ทันไหมเฮ้ยถ้าคุณมี50 บาทก็ทันนะแต่ผมไม่มีตังค์แล้วผมไม่ทันแล้ว เอามันไกลสุดนี่ฉีดอัดแม่งเลยเอาโดนทีๆแล้ว ทุ่ม ทุ่มเร็ว โยนเข็ดนะเนี่ย มันสตันกี่วิวะ3 ดาวโอ้4 วิ ก็คุ้มอยู่อะคุ้มที่ปั้นหามัน3 ดาว โยน อ้าวเหลือคนทีโม่แล้วคุณโม่กดยอมไปให้ผมชนะเรื่อง ไอรอนเคลบเอาแจ็คออกได้ครับ เอาแจ็คออกเอาไอเวิร์นใส่ เพราะว่าแจ็คมีประโยชน์ที่อะไรในคอมผมดีกว่า damage 300 หน่วยนะ รัก3 ดาวน้องๆไอเวิร์นไม่มาหาพี่แล้วเหรอลูก นี่ไงไอเวิร์น ลูกรักจริงไป กับซินด้านักโยนของเขา บรรเทาที่ถูกต้องนะครับ3 ดาว3 ดาว3 ตัวรักผมโล่เท่าไหร่ โล่เท่าไหร่วะ โล่400แล้วหลังจากใช้โล่ก็ตีแรง1,000หามัน ฉีด วู้ฮู้ วู้ฮู้ให้ตายยังไงไอเฟรอสเขาก็ ต้องดูดตัวนี้ครับเนี่ย <laughs> ผมมาสู้กับไอเฟรอสมาเยอะเอ้ยไอเฟรอสที่เหี้ยอะไรวะเวโก้ผมมาสู้กับเวโก้มาเยอะ เราก็แค่เอาตัวแท้งแหวงหลังแค่นั้นเอง เอาไปเลยนะแต่รู้ได้เอาไปเลยกูให้ เอาไปเลย ทุ่มมันหน่อย ไม่มันเอาริวหน้าไป ฉีด โอ้ แตก เรียตีเร็วให้ใครวะให้รักยืนตรงกลางแล้วก็ได้บัฟ
เร็วยอมแพ้มาอย่าช้าอย่าช้าพี่อะ
ไม่ได้ มีลุ้นอยู่มีลุ้นที่หนึ่งอยู่
เร็ว คนดูเขารอให้พี่กดยอมแพ้
พี่จะให้
พี่ไกด์ช่องเดียว
เวโก้มาดูดไง นี่ทุ่มไดนามาก่อนเลย ทุ่มบริแบร์ก่อนที่มันจะกระโดด ฉีดอัด ฉีดอัดอุ้ยเยี่ยบริแบร์กระโดดไกลยังอ่ะโดดหนีโยนกลับไปใหม่
ผมว่าไอคอมบรรเทาที่พี่เล่นอะแม่งแพ้แบบ แม่งแพ้โมเดอร์ไคอะผมว่า
โอ้ย
เมื่อวานผมแพ้พอตตี้โมเดอร์ไคอะ
มา บริแบร์ บริแบร์ double jump หรอ เอ้ยได้ซิล2แล้ว